بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบแด่พี่น้องที่ติดตามรับชมรายการบ้านนี้มีรักทุกๆท่านนะครับ เรื่องราวของการตกแต่งบ้านพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็ต้องบอกนะครับนะเป็นเรื่องที่ หลายๆคนเนี่ยให้ความสำคัญนะเพราะว่าเราเนี่ยก็ไปดูรายการตกแต่งบ้านกันเยอะนะ สมัยก่อนนะรุ่นสมัยก่อนเนี่ยพี่น้อง ก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะ อ่าส่วนใหญ่แล้วก็เป็นบ้านโล่งๆมีห้องนะเพราะว่าเขาทำห้องไว้ไม่เยอะหรอกนะไอ้ที่ทำโล่งๆไว้ไว้ไว้กินบุญพี่น้อง <laughs> ไว้เชิญระแบมาสมัยก่อนนะนะแต่สมัยนี้นะบ้านนะหาหาที่ว่างไม่ค่อยมีแหละ จะเป็นห้องซะส่วนใหญ่ ขึ้นไปก็เป็นห้องเป็นห้องเพราะคนเนี่ยไม่ค่อยมาอยู่กันกลางบ้านเลยเข้าห้องกันนอนกันนะอันนี้เล่าให้พี่น้องฟังแล้วของตกแต่งบ้านเนี่ยก็มีมีความหลากหลายเกิดขึ้นนะครับสมัยก่อนอาจจะไม่ได้เยอะอะไร แต่ว่าเวลาที่ตกแต่งบ้านเนี่ยนะหลายๆคนก็ ใช้เรื่องของ รูปภาพเนี่ยมาตกแต่งบ้าน นะ ดังนั้นเนี่ย รูปภาพเนี่ยมันก็มีทั้งฮาลาลและก็ฮารอม รูปที่ฮารอมพี่น้องนะในหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดถึง บ้านที่มาลาอิกะฮ์รอห์มะห์พี่น้องมาลาอิกะฮ์รอห์มะห์ก็คือมาลาอิกะฮ์ที่นำมาซึ่งความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย นะ เอ่อจะได้ทำให้บ้านนั้นนะมีความสงบมีความสุขเนี่ย นะครับปรากฏว่า เราไปทำให้มาลาอิกะฮ์รอห์มะห์เนี่ยไม่เข้า หนึ่งก็คือบ้านที่เลี้ยงสุนัขอันนี้เล่าให้พี่น้องฟังแล้ว บ้านมุสลิมเนี่ยเขาไม่เลี้ยงสุนัขกันนะ เออแต่ถ้าเลี้ยงเนี่ยอันนี้เขาจะมีอนุญาตให้กรณีเรื่องของเฝ้าสวนพวกนั้น นะหรือสุนัขที่ล่าเนื้อล่าสัตว์เนี่ยอันนี้ก็จะมีกรณีหนึ่งแต่ถ้าปกติเลี้ยงเป็นเพื่อนเนี่ย หมากระเป๋าอย่างเงี้ยนะไม่มีนะมุสลิมเราเลี้ยงไม่ได้ เพราะมาลาอิกะฮ์ไม่เข้าแล้วก็เรื่องของนะยิสด้วย ต่อมาอีกอันนึงก็คือเรื่องของการแขวนรูปภาพ ที่เป็นรูปภาพคนนะฮะทุกวันนี้ก็รูปถ่ายนั่นแหละ หลายๆคนไปแต่งงานกันมาพี่น้องแล้วก็จ้างมาซะแพงละสามหมื่นสี่หมื่นไอ้นั่นเขาก็แถมให้อัดให้รูปเบอร์ ถามไว้ไหนแขวนไว้หน้าบ้านไม่ใช่หน้าบ้านแขวนในบ้าน นั่นแหละมาลาอิกะฮ์รอมาไม่เข้าบ้านพี่น้อง นะรุ่นสมัยก่อนรับปริญญาก็เอาแขวนไว้ที่บ้านหมดแหละแขวนกันไว้ที่บ้าน มาปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้น นะบ้านเนี่ยก็ทำให้มาลาอิกะฮ์รอห์มะห์ไม่เข้าบ้านบางคนบอกอาจารย์เราจะไม่ให้แขวนอะไรเลยเหรอ ฉันเนี่ยต้องการที่มันจะแบบเข้าไปแล้วมันมีภาพให้เห็นอะไรบ้างอะ แขวนได้พี่น้อง นะดังต่อไปนี้ หนึ่งก็คืออนุญาตนะครับให้ทำรูปภาพหรือ รูปจำลองก็คือภาพวาดเหมือนนะนะ วาดเหมือน นะหรือเป็นภาพถ่าย เช่น ต้นไม้ ดวงดาวต่างๆดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ภูเขาหินทะเล แม่น้ำวิวทิวทัศน์สถานที่ต่างๆเช่นภาพกาบะห์ ได้ไหมเนี่ยได้ ภาพเมืองมะดีนะห์ภาพมัสยิดอักซอ มัสยิดต่างๆเมื่อไม่มีรูปมนุษย์หรือรูปสัตว์ บางคนบอกอาจารย์ละกาบ้านมันมีคนตะวาบอยู่ด้วยอ่ะ ต้องไปเอาภาพละกาบ้านโล่งๆเหรอไอ้เล็กๆเนี่ยมันเขาก็ไม่ถือเราพี่น้องคนตัวเล็กๆอ่ะนะ เออแต่ไม่ใช่เอารูปเราเนี่ยถ่ายกับกาบ้านแล้วมันไม่ใช่ <laughs> กาบ้านรูปในสุเหร่ารวมๆอ่ะพี่น้อง นะไอ้ส่วนคนเล็กๆเนี่ยมันไม่ว่ากัน นะ หรือเป็นรูปของสัตว์ อ่าคือพูดง่ายๆก็คือว่าเป็นสิ่งที่มีวิญญาณอยู่ในนั้นอิสลามห้าม อ่านั้นรูปคนนี่ก็ไม่ได้ใช่ไหม รูปคน แต่ถ้าเป็นรูปแม่น้ำลำคลองเนี่ยไม่มีปัญหา เพราะหลักฐานตรงนี้ที่บอกว่าทำได้ทำไมเอารูปเอารูปอะไรนะเอารูปวิวทิวทัศน์มาได้ล่ะ นะครับปรากฏว่าอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาเนี่ย ได้บอกแบบนี้ นะเป็นคำกล่าวของอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาที่บอกว่าอินกุนตะลาบุดดะ ฟาอิลัน หากท่านเนี่ยจำเป็นจะต้องทำแล้ว แปลว่าแหมมันอยากจะมีบ้านโล่งๆไม่เอาให้มันสดชื่นหน่อย จำเป็นต้องทำแล้วเนี่ยก็ให้ทำ นะฟัสฟัสนาอิชะจเราะห์ก็คือทำ เป็นต้นไม้ วะมาลานะฟัสละฮูซึ่งสิ่งที่ไม่มีวิญญาณอยู่อันนี้บันทึกโดยอิหม่ามบุคอรี อ่านั้นภาพวิวทิวทัศน์ต่างๆเนี่ยนะครับภาพตึกภาพอะไรไม่มีวิญญาณอยู่ทำได้ประดับได้ เอามาเป็นภาพ นะแขวนที่บ้านเราอันนี้ได้อ่าต้องเลือกด้วยนะพี่น้อง อ่าบางคนเล่นอะไรภาพโป๊มาเลยอันนี้ไม่ต้องคุยกันแล้วนะอันนี้มันทั้งบาปด้วยทั้งทั้งทั้งออกแนวอนาจารลามกด้วยอันนี้ไม่ได้นะ สมัยก่อนเนี่ยใช่ไหมปฏิทินก็แจกกันแม่เขาแจกมาอาจารย์เอาซะหน่อย แขวนไปเลย นะอีกห้องนึงห้องละหมาดมีรูปกาบะเข้ามาอีกห้องนึงโป๊ <laughs> ไม่ปรับอารมณ์ไม่ทันพี่น้องเครียดนะนั้นเอาออกเอาออกนะของไม่มีบารักัต อันที่สองเนี่ยไอ้กรณีที่ถ่ายรูปเนี่ยเขาบอกรูปที่นำมาติดบัตรประชาชนบัตร บัตรอะไรนะ อ่าใบขับขี่เออทำไมบัตรประชาชนเนี่ยบัตรประชาชนเพราะพอพอใบขับขี่พอใบใบที่เขาเรียกใบขับขี่ไม่เรียกบัตรขับขี่นะใบขับขี่ไม่รู้เหมือนกันงง หรือหนังสือเดินทาง ก็คือพาสปอร์ตอันนี้มีปัญหา ทำได้ถ่ายได้เพราะเป็นสิ่งที่อนุญาตเพราะเกิดความจำเป็น นะแต่ถ้าเกิดพี่น้องถ่ายวันซิกรอยาตก็เก็บไว้ในอัลบั้ม นะแต่ถ่ายพวกพวกนี้งั้นถ่ายได้อยู่แล้ว หรือประเด็นอีกอันนึงเนี่ยแม่ เราเนี่ยต้อง ให้ข้อมูลกับ ตำรวจ อ่าและตำรวจเนี่ยเขาก็จะมีการสเก็ตภาพคนร้าย เราก็บอกอิสลามไม่สอนให้วาดรูปคน ฮารอม เอออันนี้เขาเอาไปดูข้อมูลหลุกเขาเอาไปดูเรื่องของสเก็ตภาพคนร้ายไปประกาศจับ เอออันนี้อีกเรื่องนึงนะ ไม่ใช่วาดภาพเท่ของเราเอารูปฉันเลยจ้ะไม่ใช่ อันนี้รูปเพื่อเขาเอาจะไปไปจับขโมยไปจับฆาตกรมาดำเนินคดี นะหรือเป็นเรื่องของวิชาการทางการแพทย์อันนี้มันบางอย่างมันก็ต้องมีการวาดให้เห็นนะนะ แสดงถึงการเรียนการสอนเนี่ยเออกล้ามเนื้อเป็นยังไงทำยังไงมัดเล็กมัดใหญ่อันนี้ว่ากันไปอิสลามอนุญาตเรื่องนี้ ถ้าเป็นการเรียนการสอนหรือเรื่องจำเป็นเช่นการไปจาม จับผู้ร้ายเนี่ย อันต่อมาพี่น้องอันที่สี่ที่เป็นอนุญาตก็คือเรื่องของ สื่อการสอนเช่น ตุ๊กตาที่ทำมาจาก เอ่อ เศษผ้าภายในบ้าน นะ เด็กนี่เล่นตุ๊กตาได้ไหมได้ ในรูปของเด็กหญิงตัวเล็กๆนะในรูปของเด็กหญิงตัวเล็กและ ที่พวกเธอเนี่ยแต่งเสื้อผ้าให้เคยเห็นไหม เขาก็จะเด็กๆอ่ะเขาก็จะเอาเสื้อผ้ามา เปลี่ยนให้ นะทำความสะอาดให้เลียนแบบในการดูแลเด็กเขาก็จะฝึก นะเหมือนกับเป็นบัดดี้เขาเอาเอาไปเปลี่ยนเสื้อเอาไปซักเสื้อ เพื่อให้เกิดความคุ้นเคยในการเลี้ยงเด็ก และเมื่อเธอเติบโตเป็นแม่แล้วเนี่ยเธอก็จะนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ซึมซับในเรื่องของพฤติกรรม นะแต่ประเด็นก็คือว่าดังกล่าวเนี่ยก็คือมีหลักฐานนะ ที่ท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาเนี่ย นะครับตอนที่เธอนั้นก็ยังอยู่ในวัย ที่ยังเล่นตุ๊กตาอยู่เนี่ย ปรากฏว่า กุนตาอัลอาบูท่านหญิงอาอิชะฮ์ได้เล่าว่าฉันเนี่ยได้เล่นตุ๊กตา บิลบานาต นะเป็นตุ๊กตาเด็กผู้หญิง คือผู้ชายคงไม่เล่นนะตุ๊กตาเล่นไหมไม่เล่นหรอกนะไม่เล่นรบบังคับเหอะ แต่ผู้หญิงเนี่ยเขาจะคู่กับตุ๊กตาอยู่แล้วนะอย่าไปซื้อตุ๊กตาให้เด็กลูกชายเล่นนะเดี๋ยวเขาที่ทาปากแล้วยุ่งนะเออมันจะออกอีกแบบหนึ่ง ปรากฏว่า อินดันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขณะนั้นเนี่ย เธอเนี่ยก็อยู่กับท่านนบี ซึ่งนบีเนี่ยห้ามไหมนบีไม่ได้ห้ามก็แสดงว่า ตุ๊กตาที่ให้ไว้สำหรับเด็กผู้หญิงเล่นเนี่ยทำได้ เขาบอกต่อว่าและไม่เป็นที่อนุญาตในการที่จะไปซื้อของเล่นพวกต่างชาติมาเล่นโดยเฉพาะตุ๊กตาที่มันมี การเปลือยอ่ะ เออพี่น้องรู้จักตุ๊กตาต่างชาติไม่แพงๆอ่ะ ไม่ต้องเอายี่ห้อนะ ตุ๊กตาเนี่ยนั่นไม่ได้หรอก นี่นบีเนี่ยให้ทำเป็นเศษผ้าทำมาเย็บเอาเอง เออไม่ใช่มาถึงมีทั้งนมขอโทษนะมีทั้งนมมีสวดทรงอ่ะนั่นไม่ใช่แล้ว นะ ซึ่งทำให้เด็กเนี่ยเรียนรู้แล้วก็เลียนแบบนะมันจะไปเลียนแบบไอ้พวกชุดต่างชาตินะเด สายเดี่ยวงี้แล้วก็ทำให้เกิดความเสียเสื่อมเสียและที่สำคัญก็คือ มันเป็นการ ฟุ่มเฟือยตัวหนึ่งตัวละ สองพัน สามพัน ตัวบางที สี่ห้าพันอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ใช่แล้วพี่น้องที่นบีสอนเนี่ย สอนให้ทำเองแล้วก็เย็บเองเนี่ยเป็นตุ๊กตาเศษผ้าเนี่ยแหละ นะแล้วก็ใส่ผมใส่อะไรเข้าไปหน่อยใช่ไหมเย็บเข้าไปได้ไปก็นั่นแหละก็ได้ไม่เปลืองแล้วก็ให้เขาได้ฝึกนะไม่ใช่ไปซื้อมาจากต่างประเทศเป็นแพงนะอันนั้นมันก็ไม่ใช่ในหลักการที่ศาสนาได้บอกเอาไว้วันนี้จากลาเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์